การทำให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูคุณนั้น เป็นเรื่องของการสร้างความไว้วางใจความเคารพ และความจริงใจต่อไปนี้คือ 10 วิธีที่สามารถช่วยให้คุณได้รับความรักและความเมตตาจากผู้ใหญ่หนึ่ง ให้ความเคารพพูดจาสุภาพใช้คำพูดที่เหมาะสมไหว้หรือทักทายเมื่อเจอกัน การให้ความเคารพหมายถึงการปฏิบัติตัวต่อบุคคลอื่น ด้วยความนอบน้อมสุภาพ และแสดงออกถึงความให้เกียรติ ในฐานะที่เขามีคุณค่าในชีวิตเรา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับผู้ใหญ่เพื่อนหรือบุคคลทั่วไป การให้ความเคารพไม่เพียงแค่สร้างความประทับใจต่อผู้อื่น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแสดงออกถึงการเป็นคนที่มีวุฒิภาวะและคุณธรรม 2 รับฟังคำแนะนำแสดงความสนใจและตั้งใจฟังในสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดนำคำแนะนำที่เหมาะสมไปปรับใช้การรับฟังคำแนะนำหมายถึงการเปิดใจรับฟังความคิดเห็น หรือคำแนะนำจากผู้อื่น ด้วยความตั้งใจและจริงใจ โดยเฉพาะจากผู้ที่มีประสบการณ์หรือหวังดีต่อเราเพื่อช่วยให้เราได้เรียนรู้ปรับปรุงตัวหรือแก้ไขข้อผิดพลาดในชีวิต การรับฟังคำแนะนำอย่างตั้งใจ และนำไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์แสดงถึงความมีวุฒิภาวะและความสามารถในการพัฒนาตนเอง 3 แสดงความกตัญญู ขอบคุณเมื่อผู้ใหญ่ให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือแสดงความใส่ใจในสิ่งที่ท่านทำให้การแสดงความกตัญญูหมายถึงการแสดงออกถึงความรู้คุณและการตอบแทนบุญต่อผู้ที่เคยช่วยเหลือหรือทำคุณประโยชน์ ให้กับเราเช่นพ่อแม่ครูอาจารย์หรือผู้มีพระคุณในชีวิต โดยการแสดงความกตัญญูเป็นคุณธรรมสำคัญที่สะท้อนถึงจิตใจที่ดีงาม และความเคารพต่อผู้อื่นความกตัญญูเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงจิตใจอันสูงส่ง และเป็นคุณสมบัติสำคัญของคนดีที่นำไปสู่ความสุข และความสำเร็จ ในชีวิต 4 มีน้ำใจเสนอตัวช่วยงานเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือผู้ใหญ่ในสิ่งที่ท่านอาจต้องการ นอกการมีน้ำใจหมายถึงการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเมตตา และความพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนเป็นคุณธรรมสำคัญยอที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม และส่งเสริมความสามัคคีการมีน้ำใจไม่เพียงทำให้เราเป็นคนที่น่ารักในสายตาคนอื่นแต่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นเมื่อทุกคนช่วยเหลือและใส่ใจกัน 5 แสดงความจริงใจพูดความจริงและเป็นตัวของตัวเองไม่เสแสร้งหรือแสดงออกเพื่อหวังผลการแสดงความจริงใจหมายถึงการแสดงออกด้วยความซื่อตรงโปร่งใส และไม่เสแสร้งทั้งในคำพูดการกระทำและท่า 5 ที่มีต่อผู้อื่น การแสดงความจริงใจ ช่วยสร้างความไว้วางใจความเชื่อมั่น และความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวการแสดงความจริงใจ ไม่เพียงทำให้เรามีความน่าเชื่อถือในสายตาคนรอบข้างแต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนในทุกด้านของชีวิต 6 มีมารยาทที่ดีปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์แสดงความมีวินัย เช่นมาตรงเวรการมีมารยาทที่ดีหมายถึงการแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมในสังคม โดยคำนึงถึงกาลเทศะความสุภาพ และความเคารพต่อผู้อื่น มารยาทที่ดีช่วยสร้างความประทับใจแรกพบเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้สังคม อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขการมีมารยาทที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม และยังสะท้อนถึงคุณค่าที่ดีงามในตัวเราอีกด้วย 8 แสดงความรับผิดชอบทำหน้าที่ของตนเอง ให้ดีรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้รับมอบหมายการแสดงความรับผิดชอบหมายถึงการปฏิบัติหน้าที่และภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่พร้อมทั้งยอมรับผลจากการกระทำของตนเองไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียการแสดงความรับผิดชอบสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือความมีวินัย และความไว้วางใจที่ผู้อื่นมีต่อเราการแสดงความรับผิดชอบ ช่วยส่งเสริมคุณลักษณะของคนที่น่าเชื่อถือและ 8 เรียนรู้และพัฒนาตนเองผู้ใหญ่มักชื่นชมคนที่พยายามพัฒนาตนเองมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่มาการเรียนรู้และพัฒนาตนเองหมายถึงกระบวนการที่บุคคลมุ่งมั่นเพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อปรับปรุงตนเองทั้งในด้านความสามารถความคิดและพฤติกรรมเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตและการทำงานในสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุดและช่วยให้เราก้าวหน้าไปพร้อมกับโลกที่เปลี่ยนแปลงเสมอก้าวไม่เถียงอย่างไม่มีเหตุผลหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไม่สร้างสรรค์ใช้เหตุผลเมื่อจำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นการไม่เถียงอย่างไม่มีเหตุผลหมายถึงการหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงความเห็นโดยขาดข้อมูลข้อเท็จจริงหรือเหตุผลที่ชัดเจนการเถียงอย่างไม่มีเหตุผลมักนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่เกิดประโยชน์และทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความเสียหายต่อความสัมพันธ์การไม่เถียงอย่างไม่มีเหตุผลเป็นการแสดงออกถึงวุฒิภาวะและการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นการสนทนาอย่างมีเหตุผลไม่เพียงช่วยลดความขัดแย้งแต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกด้านของชีวิต10ใส่ใจในความรู้สึกของผู้ใหญ่สังเกตว่า ไรทำให้ท่านสบายใจหรือไม่พอใจหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่อาจทำให้ท่านไม่สบายใจการใส่ใจในความรู้สึกของผู้ใหญ่หมายถึงการให้ความสำคัญและเคารพความรู้สึกของผู้ที่มีอายุหรือประสบการณ์มากกว่าเรา โดยคำนึงถึงความต้องการความเห็นหรือความรู้สึกของพวกเขาในการติดต่อสื่อสาร หรือการกระทำต่างๆ การใส่ใจนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเคารพแต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแข็งแกร่งการใส่ใจในความรู้สึกของผู้ใหญ่ เป็นการแสดงถึงความเคารพ และความเห็นใจที่ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่ยังช่วยให้เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์และคำแนะนำของพวกเขาได้อย่างเต็มที่การแสดงออกด้วยความจริงใจ และพฤติกรรมที่ดีจะช่วยสร้างความประทับใจในระยะยาว และทำให้ผู้ใหญ่รัก และเอ็นดูคุณมากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ